สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กราบขอขมาหลวงปู่ นักข่าวสาว เข้ากราบขอขมาหลวงปู่แสง ร่ำไห้โฮ ไม่ได้ตั้งใจล่วงเกิน นักข่าวสาว เข้ากราบขอขมาหลวงปู่แสง ร่ำไห้โฮ ไม่ได้ตั้งใจล่วงเกินหลวงปู่ เพียงแต่อยากพูดสะท้อนไปถึงพระเลขาที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิง ภายหลังจากที่ต้นสังกัดลงดาบนักข่าวสาวทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม ขณะลงพื้นที่ทำข่าวบุกตรวจค้นหลวงปู่แสง ล่าสุดนักข่าวสาว เข้ากราบขอขมาหลวงปู่แสง ร่ำไห้โฮ ไม่ได้ตั้งใจล่วงเกิน เผยเพียงแค่อยากสะท้อนให้เห็นถึงพระเลขา พอพูดไม่ดีดูถูกผู้หญิงเกินไป โดยก่อนหน้านี้สำนักข่าวใหญ่สองแห่ง สั่งลงโทษนักข่าวทำข่าวหลวงปู่แสง รายแรกผู้สื่อข่าวหญิง โดนต้นสังกัดลงโทษสามเรื่องประกอบด้วย หนึ่ง ให้ผู้สื่อข่าวเข้ากราบขอขมาหลวงปู่แสง สอง พักงานโดยไม่มีกำหนด สาม ช่วงพักงานเรียนรู้จรรยาบรรณและวิชาชีพสื่ออย่างมืออาชีพ อีกรายเป็นนักข่าวชายอีกช่อง บทลงโทษตักเตือน และพิจารณาสั่งพักงานผู้สื่อข่าวคนดังกล่าว เป็นเวลา เจ็ด วัน พร้อมทั้งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อตรวจสอบจริยธรรมในวิชาชีพสื่อทันที ก่อนจะกำหนดบทลงโทษเพิ่มเติมต่อไป กระทั่งล่าสุดมีความคืบหน้าช่วงเย็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกห้า นักข่าวสาวและบรรณาธิการข่าวได้เดินทางมากราบขอขมาหลวงปู่แสง หน้ารูปหลวงปู่ที่วัดในจังหวัดอำนาจเจริญ โดยนักข่าวสาวได้กราบขอขมาพร้อมเปิดใจเล่าว่าที่ออกไปเพราะต้องการสะท้อนไปถึงพระเลขาที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิง ไม่ได้ตั้งใจที่จะล่วงเกินหลวงปู่แสง ต่อมาทางลูกศิษย์ได้ส่งตัวแทนเข้ามารับทราบเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งนักข่าวหญิงและบรรณาธิการข่าวอีกช่อง ได้ไหว้ขอโทษตัวแทนลูกศิษย์พร้อมร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ด้านตัวแทนลูกศิษย์เผยว่าให้อภัยและเข้าใจทุกๆฝ่าย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ